ขุด เป็นหลุมบัดนี้โซฟา เอาขุด ขุดหาหยัง เอาขุด เอาตาย เอา ขุด ขุด โอ้ย เป็นหลุมแล้ว เป็นหลุมแล้ว เลิกแล้ว เอาขุด แม่นขุดหาหยังลูก เฮ้อ หาหยัง หาเลขบ่ <laughs> เอ้ย ไอ้หมาน้อย ขุดหาหยังคุณลูก หนูหาอะไรคะ เอาขุดต่อ ยังบ่พอ สัญชาตญาณนะพี่น้อง จังได้กับหมา เอาตาย เอาขุด ดมหาพร้อมบัดนี้ มีหนูบ่ลูก หูหนูคักๆ เอาขุด หนูหาอะไรคะคุณลูก โอ้ย ขุดจนเมื่อย เห็นหยังบ่บาดเนี่ย มีหยังบ่อยู่เนี่ย ใส่เลขมีบ่ บอกเลขติลูก เอาขุดต่อว่าซั่นบ่ทันเห็น <laughs> เอ้ย เอา เอา เอาขุด เอา เอาขุด โอ้ยเนาะ <laughs> หนูหาอะไรลูก มีดมหาพร้อม สะพี่น้องเอ้ย เอาขุดแล้วก็สะ เอา เอา เอาแต่ใจ ยังบ่ทันพอใจ เฮ้ย เสียงไผ ปุ้นพี่น้อง สะอย่างเดียว จักหมีแพนด้า จนตาหลุดเบิด หมีแพนด้า จักเบิ่งสภาพหมีแพนด้าโลด <laughs> เดี๋ยวจะจุ่มไว้ ตาลิตนหมีแพนด้า ฝีมือผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ ถุงเงินนี่ล่ะค่ะ